โอเคนะผมก็สวัสดีด้วยกลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อยู่แล้วนะครับก็วันนี้จะมาทำการเล่นเซิร์ฟ Japan นะครับอันนี้มันอยู่ในเซิร์ฟ Japan นะเป็นเซิร์ฟของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งก็เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วนะเป็นคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตพวกลิงก์อะไรใหม่ๆมาแล้วก็อัพมาแล้วมันอัพมาหลายวันแล้วแหละนะเรื่องลิงก์หรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันก็จะมาให้ดูว่า เวลาอัปเดตใหม่มันเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะบ้างนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะนะทั้งการเล่นแล้วก็ รูปแบบหน้าตาเลยนะครับแล้วก็เรื่องลิงก์นี่คือสำคัญมากมันจะเป็นแบบลิงก์แบบใหม่เลยอ่ะมันจะเป็นการ buff ลิงก์แบบ buff อัตรา critical ให้กับลิงก์นี้ด้วยนะน่าสนใจมากมีโอกาส critical จากลิงก์นี้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งการปกดานหรือว่าพึ่งจาก skill เลยพึ่งจากลิงก์ก็ได้เหมือนกันเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากมีการหลบจากลิงก์ critical จากลิงก์เบิ้ลจากลิงก์นี่ไม่รู้มีป่ะนะ น่าจะมีนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ผมจำได้ว่ามี critical กับหลบอยู่เว้ยที่มันได้มาจากลิงก์อ่ะโคตรน่าสนใจนะนั่นแหละนะครับก็โอเค มาดูกันเลยดีกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างเท่าที่ผมสังเกตได้นะครับอันนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Japan นะ เป็น ID ที่ผมสุ่มไปไอกาชาวีต้ากับโกคูที่ไม่ได้นะ <laughs> ID ขุดนะครับก็ทำมาเล่น เอาขำๆนะฮะนี่ก็ทำพันบิวมาเรียบร้อยเล่นยามว่างๆก็ทำมาหลายตัวแล้วแหละนะครับนั่นแหละก็ อย่างที่เห็นหลังแรกเลยก็คือพวกเมนูนะครับมันจะดูแบบ interface นะมันดูเป็น ดูดีผมว่ามันดูไม่เยอะเกินไปมันดูเล็กลงนะไอ้พวก mission หรือว่าไอ้ตัวหุ่นยนต์ของภาค GT อะไรเงี้ยมันชื่ออะไรนะกิรุป่ะ ไอ้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบ ปุ่มเล็กๆอ่ะมันจะไม่ใหญ่เท่าตอนยังไม่ได้อัปเดตนะตอนยังไม่ได้อัปเดตมันจะใหญ่กว่านี้ผมจำได้ แล้วก็ตรง mission มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นไอ้นั่น มันจะขึ้นมานิดนึงนะมันจะกว้างมันจะแบบแคบๆหน่อยมันจะเล็กมานิดนึงถ้าเป็นเวอร์ชันปัจจุบันของเซิร์ฟ GB ก็จะใหญ่กว่านี้นะครับถ้าสังเกตนะนั่นแหละประมาณนั้น ก็กดได้ดูได้ง่ายขึ้นใช่ไหม ก็เหมือนเดิมนะแต่ว่า รู้สึกว่ามันจะปรับให้มันเล็กลงป่ะตรงไอ้หน้าเมนู mission อย่างเงี้ย ฮะ น่าจะใช่นะครับก็ไม่รู้จะปรับให้มันเล็กลงทำไม <laughs> มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะประมาณเนี้ย นี่ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของการดูตัวละครนะครับมันจะมีตรงนี้มาก็คือเป็น link skill นะครับนี่คือ link skill จะเป็นอย่างนี้เลยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นหน้าตาบอกเลเวลเลยว่า level skill อันเนี้ยเลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับก็คือ level skill ก็คือมันจะนับเป็นคนละตัวกันเลยนะนับคนละตัวตัวหนึ่งก็เวลหนึ่งไปเลยนะครับก็คือ วิธีการทำให้เวล skill มันเพิ่มเนี่ยก็คือต้องเอาตัวนั้นไปเล่นในด่านนั้นเยอะๆเอาไป buff เอาไปลิงก์กับ link skill นั้นเยอะๆหรือว่าต้องใช้ลิงก์นั้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือเอาไปเล่นเรื่อยๆมันจะได้อัพเวลมานะครับเป็นเวลของ link skill นะซึ่งการอัพเวลก็จะอัพเวลเป็นสุ่มอัพเวลนะหรือเปล่า เหมือนรู้สึกว่าต้องทำให้ลิงก์นั้นมัน active เราจะได้ลิงก์อัพเวลนั้นมาใช่ไหมประมาณนั้นมั้งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่นั่นแหละประมาณนั้นก็คือเอาไปเล่นในด่านแบบต่างๆอ่ะให้มันเวลขึ้นนะครับอันนี้ผมก็เล่นมาหลายด่านเล่นมานานเหมือนกันก็ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าขึ้นมาค้าๆกันนะครับเลเวลละ3เลเวล3เลเวล4ว่ากันไปนะครับอันนี้ ซึ่งมันตันที่เลเวล10นะครับตันที่เลเวล10เลยก็คือจะ buff มาสูงสุดแล้ว อันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะมีขึ้นอยู่ว่า ลิงก์นี้คือมีใครมีลิงก์นี้บ้างอะไรเงี้ยเห็นไหมเป็นตัวละครขึ้นมาเลยว่ามีลิงก์ใครบ้างลิงก์นี้คือมีใครมีบ้างนะครับอะไรแบบนี้แล้วก็จะเขียนว่าเนี่ย buff ATK มาเท่าไหร่อันนี้คือลิงก์อะไรวะเนี่ย ผมอ่านไม่ออก <laughs> นะ 11% ATK นะครับปกติมันจะ 10% ผมเชื่อเลยนะปกติมันจะ 10% แต่นี่ buff มา 11% ก็คือถ้า buff เป็นเลเวล10น่าจะ buff ATK มา 15% ป่ะประมาณนั้นได้อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่คือมัน buff เพิ่มมา 1% อันนี้แค่เลเวล3มันยัง buff ได้ต่ออีกนะครับก็คืออย่างที่ว่านะครับเลเวล skill ของตัวละครมันจะไม่เหมือนกันก็คืออันนี้ของบิว ก็คือเฉพาะไปเลยของบิวไปเลยแล้วก็ของแต่ละลิงก์ไปเลยแยกกันเลย ต่อไปก็เป็นของแบบพวกเนี้ยของโกฮังที่ผมทำมากันเนี่ยเห็นไหมก็แยกเหมือนกันเป็นลิงก์ของโกฮังไปเลย นะครับประมาณนั้นนะไม่น่างงใช่ไหมนั่นแหละนี่ก็ลิงก์โกฮังเลเวล3เลเวล2ก็ว่านไปที่เราเล่นมานะครับ ก็กดดูได้ว่าลิงก์นี้คือมีใครมีบ้าง แล้วก็ buff ATK เท่าไหร่ 16% นะ โคตรมานะฮะแล้วจะมีมันจะมีเขียนอย่างเงี้ยอยู่อะมันจะมีเขียนแบบพวกอะไรไงอะ มันจะเป็น buff ต่างๆลิงก์มันจะแบบมันจะแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากมันจะ buff หลายอย่างมากมันไม่ใช่แค่ buff ATK defense หรือ buff เลือดนะมันจะ buff เป็นพวกต่างๆนานามากกว่าเร่งเลือดหรือเร่ง ATK อะไรเงี้ยจะดีมากเลยนะครับประมาณนั้นแหละสำหรับเรื่องของลิงก์นะก็เดี๋ยวไปรีวิวในเกมอีกทีนึงว่ามีอะไรมาบ่ายบ้างนะครับต่อไปก็ไปเล่นในเกมดีกว่านะฮะดีว่าเคฟ้าแล้วกันนะ มันจะมาเซอร์เจบีนี่หว่าใช่ไหมน่าจะใกล้มาแหละรอช่วงกิจกรรม5ปีอ่ะหายไปก็น่าจะมาแล้วผมว่า มันจะมาไล่เลี่ยกันเลยผมเชื่องั้น ไป ลุยเลย โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเข้ามาในเกมและหน้าตาของด่านก็ไม่แตกต่างนะจากการดูจาก map นะครับ ก็คือตอนเดิน map ก็เหมือนเดิมนะไม่แตกต่างอะไรมากเท่าไหร่ กดเดินไปเลยปกตินะครับ นี่ก็เป็นเก็บขี้เก็บอะไรว่านไป ด่านเคฟ้าผมก็ไม่เคยเล่นนะไอด่านตัวละครใหม่ที่เป็นตัวเปลี่ยนร่างเคฟ้า นะครับมาดูกันว่าด่านมันจะยากหรือเปล่า นี่และคืออันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากนะนี่คือตอนขึ้น passive skill นะครับเห็นไหมว่าเมื่อกี้คือมัน ขึ้นมาทีเดียว3อันเลยก็คือ3ตัวละคร ปกติที่เป็นเซิร์ฟ GB ตอนนี้คือมันจะขึ้นมาทีละตัวใช่ไหมล่ะนั่นแหละแต่เนี้ยคือมันขึ้นมาทีเดียวเลยซึ่งมันจะประหยัดเวลามากในการเล่น เวลาทำการ speedrun หรืออะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องมากดแบบนั่งกดทีละอันทีละอันอันนี้คือมันกดทีเดียวแล้วมันหายไปเลยเพราะมันขึ้นมาทีเดียว3ตัวโคตรดีนะครับ เวลาแบบ skill เราทำงานก็จะขึ้นมาทีเดียว3อันเลยนะถ้ามีทำงานแค่2อันขึ้นมา2อันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะแล้วก็นี่ เราสามารถกดดูได้ครับว่าตัวละครเนี้ยที่เรากดเนี่ยมันมีลิงก์อะไร active อยู่เห็นไหมเนี่ยก็จะมีเขียนว่าลิงก์อะไร active อยู่ของบิวเนี่ยไม่มีลิงก์ไหน active เลยก็ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ก็จะขึ้นมาเป็นตรงลิงก์ก็จะไม่มีสีขึ้นจะเป็นลิงก์สีดำนะครับ จะไม่มีแบบแสงสว่างขึ้นแต่ถ้ามันลิงก์กันเนี่ยก็จะขึ้นอย่างนี้ครับมันจะขึ้นเป็นสีเขียวช่องสีเขียวเห็นไหมก็จะขึ้นมาลิงก์2ลิงก์ก็คืออันเนี้ยคือมันลิงก์ด้วยกัน2ลิงก์มี active อยู่2ลิงก์ในของตัวละครโกฮังโกเทนของผมไอตัวผมดำอะนะ ส่วนตัวเพื่อนก็ active 2ลิงก์เหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวละครลิงก์ด้วยกันไงนั่นแหละก็2ลิงก์นะครับ ก็คือบอกว่ามันทำงานอยู่กี่ลิงก์อะไรยังไง ก็ว่าไปนะเป็นอะไรที่ดีนะเราจะได้ไม่ต้องมานั่นเลยก็ได้แบบเราจะได้ไม่ต้องมาเช็คเองไงเราสามารถดูได้เลยดูเองได้ด้วยโคตรโคตรเฟี้ยวผมบอกเลยผมชอบมากนะฮะนั่นแหละเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะสะดวกนะในการดูอะไรเงี้ยมันดีมากผมชอบมากแล้วก็ไม่หมดนะครับนี่ เราสามารถกดดูได้ว่าบอสเนี่ยศัตรูที่เราเจอเนี่ยมันมีการสถานะอะไรหรือเปล่านะครับมีอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงอย่างของอันนี้บอสอันนี้ก็ยังบอส phase นี้นะยังไม่มีอะไรมากนะมันเป็นแค่ร่างธรรมดาเฉยไม่มีอะไรเลยก็คือไม่กันไม่อะไรทั้งนั้นก็คือเป็นตัวละครมาให้เราตบเฉยๆ นะครับก็ตามนั้น มาดูกัน นะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีขึ้น turn ด้วยนะเห็นไหมตรง turn ด้านล่างเนี่ย แล้วก็เนี่ยตอนตีเบิ้ลจะขึ้นมาเป็นรูปไปนั่นอย่างเดียวเว้ย ขึ้นมาเป็นแค่รูปนะแต่ว่าไอ้พลังโจมตีมันจะไม่ขึ้นมามันจะไปอยู่ตรงตัวเลขแทน ตัวเลขตรงด้านล่างแทนนะครับตรงที่ก่อนจะจมตรงที่เป็นรูปวงกลมอ่ะ มันจะไปอยู่ด้านล่างแทน แล้วก็รู้สึกเหมือนช่องวงกลมมันจะเล็กลงด้วยนะตรง พวก ATK อะไรเงี้ยมันดูแบบมันดูผมว่ามันดูแบบ ยังไงอ่ะ มันดูดีขึ้นนะมันดูเล็กอ่ะ เรียกไม่ถูกมันดูไม่ใหญ่เกินไปอ่ะมันดูกลางๆผมชอบนะไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ แล้วก็นี่เรียบร้อยท่านบิวโคตรสุดยอด เซิร์ฟ GB ผมยังไม่ได้ <laughs> ได้เซิร์ฟ Japan ลองเล่นกันแล้วกันนะ ตีโคตรแรง นี่ แล้วก็โผล่มาผมเมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะ ผมได้กดข้ามไหมน่าจะไม่มีอะไรนะศัตรูยังไม่ได้มี buff อะไรมากเพราะว่ามันผมกดแล้วไม่มีอะไรเลย ก็เป็นร่างเคฟ้าตรงนี้นะครับเป็นตัวละครตัวตู้นั่นเอง ก็จำหน้าไว้นะตอนนี้คือเคฟ้าตัวตู้นะจำหน้าไว้เลยนะตอนนี้นะฮะมันมาก็นั่นแหละตามนั้น โอเค น่าจะเป็นของเฟสตัวต่อไปแหละแต่ผมนะในเซิร์ฟ GB น่าจะใช่ ไม่เคฟ้าก็350 ล้านแต่คงไม่มาเร็วๆนี้หรอกนะ อีกนานเลยผมว่า สูงสุดก็ประมาณ2 เดือน 3 เดือนถึงไหมไม่รู้เหมือนกันนะนี่ผมก็ ไม่การันตี แต่ว่ามันน่าจะมาอยู่แหละนะมันใกล้มาแหละผมว่านะ เพราะว่าก็ผ่านมานานเหมือนกันนะครับ จาก 300M ก็ผ่านมากี่ปี ยังไม่ถึงปีแต่ว่าเกือบปีแล้วผมว่าใช่ไหม น่าจะเกือบแล้วนะ ตีเข้าไป บาดัก จะเห็นได้ว่าตรง ตัวเลขค่าพลังนะมันจะดูแบบดูไม่เทอะทะเกินไปนะมันดูแบบมันดูพอดีอ่ะผมว่ามันดูพอดีนั่นแหละ จะอธิบายอย่างนั้นมันดูพอดีมันดูเล็กมันดูแบบสบายตาขึ้นน่ะไม่รู้สินะ อันนี้คือแล้วแต่ส่วนบุคคลแล้วกันนะที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ นี่แม่ตายเคฟ้าไง ต่อย ต่อย ต่อยสองรอบ 43,000ด่านไม่ยากนะด่านของ Dokkan อีเวนต์ก็เป็นปกติอยู่แล้วประมาณนี้แหละ เก็บเหรียญเฉยๆ เรียบร้อยแล้วก็ต่อไป น่าจะเป็นเคฟ้า หลังจากนี้จะเป็นเอฟเฟกต์บอสเพิ่มขึ้นมาแล้วนะเอฟเฟกต์บอสจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ มันจะเป็นขึ้นมาเป็นเอฟเฟกต์ของบอสนั้นๆเลย เราเปลี่ยนร่างก่อน บอกเลยว่าเฟี้ยวมากโอ้เปลี่ยนร่าง2ตัวเลยสุดยอดปาเบ เจ้าชายแห่งชาวไซย่าไงล่ะ จัดไป นี่นะครับนี่คือ enemy skill ก็คือเป็น skill ของศัตรูนะเห็นไหมเมื่อกี้ขึ้นมาเป็น รูปสีแดงๆนะมันดูเท่มากอะมันดูแบบ ดูเฟี้ยวมากขึ้นนะอันนี้คือมันการ stun เห็นไหมก็จะบอกว่า ศัตรูเนี่ยมันกันอะไรคือเราไม่ต้องมานั่งรอไอ้มันกระพริบกระพริบนั้นเรากดดูได้เลยว่ามันกันอะไรบ้างเพราะบางทีมันจะมีอยู่หลายอันที่เป็น buff ให้กับตัวละครของศัตรูเนี่ย ก็ต้องมาร้อนให้มันดูเอาพริบกระพริบกระพริบไปก็คงต้องมานั่งดูก็คงไม่ใช่ก็เลยสามารถกดดูได้เลยถ้ามีหลายอันก็คือกดดูทีเดียวได้เลยนะครับตรงนี้เลยกดไปเลยจะดูได้เลย ประมาณนั้นนะฮะเป็นอะไรที่ดีมาก โอเค ท่านบิวเปิดมาอย่างนี้ถือว่าดีนะมีลิงก์ active อยู่2ลิงก์เลยนะครับ2ลิงก์ใช่ไหมโอเค2ลิงก์ มันก็จัดไปเลย ได้โดนโจมตีก่อนด้วยนะถ้าโดนโจมตีก่อนจะตีแรงขึ้นนะครับสำหรับท่านบิวตัวสีเหลืองตัวนี้ แล้วก็เบจิต้าชินกะผม active โอ้โหเกือบเต็มเรื่องลิงก์นะฮะมาเต็มเลยแล้วก็ผมก็เล่นมานานเหมือนกันไอ้เบจิต้าเนี่ยเอาไปลงเล่นในหลายด่านเหมือนกันเลยก็เลยได้ลิงก์มาเยอะเหมือนกัน ก็คือมันจะขึ้นมาเป็นลิงก์แต่ละลิงก์เลยนะก็คือลิงก์นี้เพิ่มขึ้นไปเลเวล1เลเวล2อะไรเงี้ยนะบางทีก็ขึ้นแค่เวลบางทีก็ขึ้นแค่เวล1บางทีก็ขึ้นแค่1ลิงก์ก็2ลิงก์อะไรบางทีแล้วแต่นะครับแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่มันจะอัพอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอัพยังไง มียังไงอะ mechanic ในการแอปยังไงในการอัพสิแอปบ้าเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่โดยรวมก็คือต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเล่นในด่านปกติไปนะด่าน quest ก็ได้นะไม่ต้องเป็นตั้งด่านอย่างนี้ก็ได้ด่าน quest ก็ได้ด่านไหนก็ได้ ขอแค่เป็นด่านแล้วก็ให้มันเล่นไปอ่ะ ได้เหมือนกัน นี่ ก็อย่างที่เห็นนะครับเวลามันตีเบิร์ดหรืออะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาเป็นรูปไอ้รูปตรงรูปตัวละครนั้นอ่ะเป็นรูปแบบ เป็นหน้าตาตรงหน้าต่างตานะครับแล้วก็แบบโจมตีเลย แต่ว่าตรงส่วนของ ไอ้นั่นมันจะไม่มีเว้ยที่เป็นรูปของการโจมตีอ่ะ damage ตัวเลข damage มันจะขึ้นอยู่ตรงข้างล่างแทนนะครับลองสังเกตดูได้นะ ตามนั้นเลย นี่ โคตรเร็วอะ <laughs> โคตรเร็ว active ได้ไหม ยังไม่ใช้ดีกว่า ตอนเริ่ม turn นี่คือ หมดปัญหานะเรื่องการมากดทีละอันเนี่ยเห็นไหมหมดปัญหาเลยมันกดทีเดียวปุ๊บจบเลย แล้วก็สามารถ speedrun ได้ด้วยนะครับ สามารถ speedrun ได้สามารถทำเวลาได้เร็วกว่าเดิม เพราะว่ากว่าจะกด3อันอ่ะมันช้าจริงนะอย่าดูถูกนะมันช้านะไม่ใช่ว่าเร็วนะฮะอย่างเงี้ยเร็วกว่าเยอะเลยมันเพิ่มความเร็วขึ้นมาเยอะเลย1 ล้านเรียบร้อยโกฮัง แล้วก็นี่ต่อไปเคฟ้าไซยะ2ตาเหลือก ตาแม่งเหลือกเซลหน่อย นี่ก็เป็นขึ้น enemy skill ขึ้นมา2อันนะครับโอเคมีการสถานะ2อันใช่ไหมมีการ stun กับการ seal เห็นไหมเนี่ยก็ขึ้นมา2อันแบบนี้ นี่โคตรเฟี้ยวนะฮะเป็นแบบดูว่าบอสกันอะไรได้บ้างนะเป็นรูปแบบเป็นบอสขึ้นมาสีแดงๆ โคตรเท่ ตามนั้นนะครับผม ผีไปเลย <laughs> กลัวกลัว จัดไป ชึบ แบบนี้เลย แล้วก็นี้ผมมาอยู่ turn ที่6นะ เราสามารถดูได้ว่า turn ที่เราเล่นมันอยู่ที่ turn เท่าไหร่เลยนะอันนี้ ก็อยู่ตรงด้านล่างอะไรนะ ก็จะสะดวกมากสำหรับผู้เล่นใหม่สามารถไม่ต้องมาจำ turn เองนะคืออัปเดตมาใหม่เนี่ย เราไม่ต้องมาจำอะไรเองแล้วเว้ยเราสามารถดูจากทางตัวเกมทางตัวเกมได้เลย เพราะว่าเขามีให้เราดูได้ไงเราก็ดูได้ก็ดูไปดิไม่ต้องมาจำหรอกนะฮะ อาจจะจำไว้ก็ได้แต่ก็จริงๆมันก็ดูได้ไงแล้วแต่คนจะเลือกใช้แล้วกันนะบางทีก็ผสมก็ได้เดี๋ยวจำบ้างดูเอาบ้างแล้วแต่นะฮะ อันนี้ก็มีทั้งดูลิงก์ได้ลิงก์ active อะไรมีลิงก์อะไร active บ้างนะครับแล้วก็มี ผ่านมากี่ turn แล้วสามารถจะได้ดูว่าตัวละครนี้มันเปลี่ยนร่างกี่ turn อะไรเงี้ยสมมติแบบผมจะให้5 ปีเปลี่ยนร่างก็คือต้องอยู่4 turn ก็สามารถดูได้ว่า turn นี้ turn นี้เท่าไหร่แล้ว แบบเผื่อ phase หน้ายังไงกะเอาเองอะไรเงี้ยมันช่วยได้เยอะเหมือนกันในเรื่องนี้นะครับ แบบกะให้เปลี่ยนร่างใน phase นี้อะไรเงี้ย phase ที่4แล้วอะไรเงี้ยก็สลับตำแหน่งเป็น rotation 2 3อะไรก็ว่านไป นะมันสามารถเอามาต่อยอดได้นะสำหรับการดูจำเรื่อง turn ได้เนี่ย เพราะว่าเรื่อง turn นี่คือก็สำคัญนะฮะ อันนี้คือมันมาให้เป๊ะเลยไงแบบ turn เป๊ะๆเลยอ่ะใน turn ของมันเลยเพราะว่าเกมมันนับให้เอง <laughs> คือเราไม่ต้องมานั่งเดาเองนะ บางทีก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผ่านมากี่ turn แล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ตัว ECA นะครับผมลืมไปตัว ECA เวลาโจมตีมันจะขึ้นเป็น damage อย่างนี้ไปนี่เห็นไหม มันจะขึ้นเป็นตัวเลข damage แบบว่า ขึ้นมาแบบเป็น damage ดูแบบแตกต่างจากตัวละครธรรมดาใช่ไหมพวกตัว ECA อะไรเงี้ยอย่างที่เห็นเลยเมื่อกี้ ถ้าใครลองสังเกตดูจะขึ้นจะเห็นว่าแบบมันจะขึ้นเป็นตัวเลขแบบทีละตัวเลยนะขึ้นเป็นตัวเลขแบบขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยตัวละคร ECA เวลาโจมตีนะครับ มันจะดูดีขึ้นนะมันจะดูแตกต่างจากตัวละครธรรมดามากขึ้น อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์มานิดหน่อยอ่ะ เพิ่มเอฟเฟกต์ในการโจมตีอะไรเงี้ย ก็ ประมาณนั้นนะครับ อุ้ยแล้วจังหวะนี้ครับผมเอาแล้วไงท่านบิว active กับบาร์ดาร์ก active เอาแล้วเอาแล้วไงแล้วลูกแก้วพอไหมลูกแก้วพอด้วยเอ้าผมลืม active แม่งเอ้ย ตายไม่เป็นไรลืมก็ไม่เป็นไร กะจะให้ใช้ active ให้บิวใช้ active ปิดฉากเท่ๆ item heal ไปหมดเลยเอ้ย item ไปหมดเลยนะฮะมา ถ้าบิวกิริคอนก็น่าจะฆ่าได้แล้วแหละสบายๆเด้งตีแรงอยู่ด้วยช่วงนี้ ถ้า buff AK จากบิวอีกนะจาก active ก็จะตีแรงขึ้นไปหลายเท่ามาก4.3 ล้านนะครับ โคตรแรง ยังไม่ได้ใช้ active นะแล้วก็ยัง link skill ไม่เต็มนะครับยังเลเวล3เลเวล2เลย เบิ้ลอีกรอบ4.5 ล้านมาดิ เทพแห่งการทำลายล้าง อย่างเธอน่ะจะมายุ่งกับฉันนี่เลยไปนี่ปิ้วไปยิง beam ระดับเทพทำลายล้าง <laughs> ไม่ใช่ beam โง่ของฟรีเซอร์นะ beam ระดับเทพทำลายล้างแล้วก็นี่ครับผมนี่คือการอัพเลเวล skill นะครับเห็นไหมก็จะขึ้นมาว่าเนี้ยมันอัพไปเลเวล3แล้วนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือขึ้นลิงก์นี้เลเวลนี้นะครับจากเลเวล2มาเลเวล3ก็ว่านไป อันนี้ก็เป็นของบาดัก ก็อัพมาแค่ของบาดักนะครับแต่บางทีมันจะอัพมาหลายตัวเลยมันจะอัพมาทั้งบาดักทั้งเบจิต้าอย่างเงี้ยบางทีก็ แล้วแต่ด่านแล้วแต่ว่ามันจะอัพอะไรให้ยังไงอัพกี่ตัวอัพให้ใครอัพลิงก์ไหนของตัวละครไหนอะไรเงี้ยก็ว่านไปลองมาเล่นดูได้ นะครับอันนี้ก็ เป็นอัปเดตของเซิร์ฟ Japan คร่าวๆนะเรื่องลิงก์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก นะครับผมก็รอให้มันมาเซิร์ฟ GB มากเลยผมอยาก ให้มันมาเซิร์ฟ GB มาก <laughs> ผมชอบอัปเดตระบบนี้มากเลยผมชอบมากเลยรอไม่ไหวแล้วนะมันไม่มาสักทีอ่ะ ผมว่ามันควรจะมานะแบบว่ามาเร็วๆก็ได้อะแต่นี่มันยังไม่มามันยังไม่มีข่าวลืออะไรเลยนะว่าจะมา ก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละนะประมาณนั้นนะครับโอเค ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วโอเคสวัสดีครับผม วู้